เบิ่งอีกพี่น้อง ว่า เจ้าเห็นปลาข่อยบ่พ่อยามย่างอยู่พ่อ อ่า โอ้ยปลดปลาก่อนปลดปลาก่อน พ่อเฒ่าบอกว่ามื้อนี้บ่ถึกปานใดเด้อเนี่ย ได้หลายเติบอยู่มื้อเนี่ย ขาวปลาขาว สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวสอนอีกแล้วครับผม อันนี้พ่อเฒ่าบอกว่าอัน มาเอาปลาเด้อท่านว่ารถใส่ด่างไว้ บอก โทรบอกบ่าวสอน ให้มาเอาปลาท่านมาปลดปลากะละมัง สิไปย่างปลดปลาเด้อครับ ให้เบิ่งดูมันสิโชคสิหมานบ่ได้ ท่านพ่อเฒ่าใส่ด่างไว้แล้ว มาอยู่อ่างบ้านเพชรคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศเครื่อง ห้องเครื่องสูบน้ำครับ เป็นตามีปลาดูแท้นี่ ไหนว่างๆมัน เลาะหาเบิ่งปลาดูอีกครับ โชคสิหมานบ่เฮาอ่ะ โอ้ถืออยู่ถืออยู่ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ โอ้หลายตัวอยู่ด้วยนะ มาแล้วนะ
ปลาก่อนปลดปลาก่อน ใส่แต่จากโมงนะครับ ที่สี่ กันใส่เบิดคืนนี่ตายเบิดเลยเนาะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ฮะ ผู้ใด บ่มาดอก ย่านเรายากเลยบ่เอิ้น เอ้อ เฮ็ดบ่เป็นดอกตาหอมอ่ะ โอ้มาฉีกกระโดดกระเดียแท้ฉีกดังไหมมาฉีกดังคักแน่แท้ แล้วพี่น้อง ตัวที่สองครับ เดี๋ยวเขาจะได้จากโลมันนะ
มาอีกแล้ว ถึงห้างครับมื้อนี้ มาถามว่า อยากห้างเนาะมื้อนี้เนาะปาด เป็นหมูแท้น่ะนะ ว่า น้ำปลาเทา ถือเป็นหมูเลย อืมเอาอย่างนี้กันครับ ตัว ว่า ว่า ตัวนึง โอ้มาแล้วมาแล้ว ข้างปวดก่อน โอ้ดอกรวด ปากกาหน่อย ประตูประตู ประตูป๊อก บอลป๊อกป๊อกอยู่ป่ะ มาหน่อยจริง ดูติดอยู่ด้วยเนี่ย หาอยู่ด้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไม่ลึกดอกเที่ยงหัวเข้าน่ะ ประมาณพอเฒ่าโทรมาเอาได้ประมาณจากสิบโลนี่แล้วท่าน พอเฒ่าให้มาเอา ของดีแท้ล่ะ เบิ่งผลงานครับ ปากหนึ่ง เราจะขามไปฟูดวะ ท่านพอเฒ่าว่า ไป ไป ไปครับ โอ้ยจะหมุนลงควงลงควงใช่ไหมบัดนี้ เรือผมมีไม้พาย ใช้ไม้พายเอา ให้พายข้ามเอา แหงบ่ได้ ยัน ตกเรือ แล้วก็จิยาก โอ้ ตัวนี้ถืออยู่พี่น้อง ถือ ถืออยู่ถืออยู่ ว้าเบิ่งดู ว้าว้า เออเบิ่งว้า ว้าว้าดีอยู่ด่างนี่ ว้า ดีอยู่พี่น้องถือดีอยู่ เอาเด้อ ปลดปลา แต่คิดไม่เห็นออกกล้องอ่ะ มาชัดกับขวาภัยเด้อพี่น้องกล้องโทรศัพท์ เข้าเลย ตัวนี้งามเถอะ ตัวใหญ่ๆเลยสวยๆ เอียง อ่าเบิ่งนี่ สอนลงไปว่า ว่า บัดมันได้ถืออะ เออปลดปลาก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าปลดปลาก็เด้อครับ เบิ่งอีกพี่น้อง ว่า เจ้าเห็นปลาข่อยบ่พวกยามย่างอยู่พ่อ ว้า โอ้ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อน พ่อเฒ่าบอกว่ามื้อนี้บ่ถูกปานใดเด้อนี่ว่าซั่นว่า แต่ก็พอได้กินอยู่ดอก ปลดปลาก่อนพี่น้องปลดปลาก่อน เอ้ยพี่น้องพ่อ พี่น้องป้องไปป้องปลาข่อยพ่อ ว่า อ่านอยู่เด้อพ่อ อาบย่างอยู่พ่อ ได้หลายโลอยู่ดอกข่อยมื้อนี้ ไปก่อนไปก่อน โอ้ยกอง เอาไปเด้อ ถามว่านี่ก็ ถือว่าบ่ถือปานใดดอกเด้อนี่มันซั่นว่า ถือห่างๆมื้อน่ะ ว่านี่ถือดีกว่านี้ วานบ่ได้มายาม วานขี่รถมาเอาโลด พ่อเฒ่าบอกว่า เอาปลาเด้อจักสิบโลว่าซั่น มันได้ ก็ได้หลายครับพี่น้อง ได้ปลาแล่น พ่อเฒ่าว่า เขามาใส่ มีเจ้าหนึ่งมาใส่ดักไว้แล้ว ของเพิ่นถือดีกว่า ของเจ้าของอยู่ว่าซั่น มาใส่ดักก่อน นี่มันเหลือของเพิ่นด้วยเนี่ยว่าซั่นว่า จับหูดออกหูดออกรถ ฉันปะเทาว่า ตัวบดนี่อ่ะ ตัดหัวคั่วเกล็ด ขี้เอาใส่ออกดีๆพี่น้องเอ้ยปลาบงหมักแซ่บ มาชมอ่างครับ มื้อนี้มาเอาปลาว่ะพ่อเฒ่ากำลังกู้ดังเจ้าฟาน พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ หาค่อย นี่หลายเติบอยู่มื้อเนี่ย ขาวปลาขาว เฒ่ากำลังขึ้นมา เนี่ย ทุกหลุมว่ะ
ปลามัน
โอ้ฟ่ะ
ปลาที่เราประมาณใส่
เอาใช้ ยำติ เอาปลาใช้ยำ แบบหนึ่งเด้อพี่น้อง ใช้ยำก่อน หลายเติบอยู่ ครับนี่ก็เป็นปลารวมครับผมลืมถ่ายคลิปครับ ครับสุดท้ายแล้วบ่าวศรก็ขอขอบอกขอบใจที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับ จังใดก็บ่าวศร channel ก็ขอ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ คลิปต่อไปก็ติดตามเบิ่งครับว่าบ่าวศรจะพาเฮ็ดอิหยังอีก จะเป็นคลิปอิหยังครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาบงน่ะได้ปลามาเมื่อวานเนี่ย ปลาบงแล้วเนี่ย เป็นแผ่นๆ บ่งามดอก ตากแดดไว้ทอด กรอบๆเลยโอ้ยได้หลายเติบอยู่กว่า ปลาสี่ห้าโลได้ส่ำนี้ละ ไว้ทอดกินกับตำส้มแซ่บๆครับ กรอบๆ